กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้แม่น้องนิวและกะน้องนิวจะพาพี่น้องไปเก็บหมากกอกเนาะพี่น้อง หมากกอกก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเลยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องนิวพร้อมแล้ว ไปไสนี่ เก็บกอก มากะต่าพร้อม เก็บกอกอยู่ไส อยู่หั่น มองได้ หมากด้า เออ มันยังบ่สุกปะ นี่ใช้กกหมากกอกนี่ใช้ ย่าง ย่าง นี่ใช้ ไปไว งัวสิมาแล้ว ไวไว ย่างไว สิบ่ทันงัว ย่าง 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 ไป ไป เด้ลูก โดยทางหน้าลูกหั่นเด้ นี่ นี่ลูก นี่ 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 นั่นพุ้น หมากที่หนึ่ง อ้าว ยังบ่เห็น นี่ลูก นี่ นี่ หมากกอก นี่ โอ้ ใส่กะต่า ใส่ลูก ใส่อีก ใส่อีก หาอีก หาอีก พุ้น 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 หมากหนึ่ง พุ้น พี้ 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 ทางพี้ พุ้นลูก พุ้น อ้าว หมากที่สอง ใส่ ใส่อีก นี่ นี่ หมากหนึ่ง นี่ อันนี้รอบเช้าเนาะพี่น้อง โอ้ บักหล่าเห็น โอ้ เก่งหลาย <laughs> เก่ง เก่ง บักหล่าก็เห็น นี่ นี่ ลูกเด่น ลูกเด่น นี่ ใช่แม่ ใช่แม่ โดย เก็บนั่นเลยลูก หาอีกลูก หาอีก ไปย่างไปทางพุ้นไปบัดนี้ ย่างไปทางพุ้นบัดนี้ อันนี้รอบเช้าเนาะพี่น้อง ที่จริงหั่น ถ้าว่างัวบ่กินก่อนนี่ก็คือจะได้หลายกว่านี้เนาะ อันนี้หั่นคืองัวมาเก็บแหน่เลยเนาะแต่เช้านี่ พี้ลูก พี้หมากหนึ่ง พี้ลูก ได้ น้องนิวก็จะมาเก็บทุกๆเช้าเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งก็เก็บหลายรอบเนาะ นี่ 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 โอ้ เก่ง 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 เบิ่งโซ่ดู โซ่ดู ได้จักหน่วยแล้ว โอ้ ไปหาอีก หาอีก หมากกอกนะพี่น้องนี่ ตอนนี้หั่นใบหั่นหล่นหมดเลย เหลือแต่หมากเนาะ แนมขึ้นไปจะเห็นแต่หมากเลยเนาะ กะสากอยู่ ก็คอยเก็บไปทีละน้อยนะพี่น้อง มันสุกมันก็จะหล่น แล้วก็ตกลงมา เฮาก็มาเก็บเอาอยู่หลุมนี้เนาะ ถ้าว่าเฮาขึ้นไปบิดเอาแบบตอนมันยังดิบ มันยังบ่ทันหล่นจังซี่ มันก็จะผาด ก็ต้องถ่าให้มันตกลงมา ใส่แม่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ นี่ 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 พุ้น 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 ลูก พุ้น พุ้น เก็บไป พุ้น พุ้นกะแม่นพุ้น ซึ่งรอบทำอิดนี่ หลังจากที่งัวออกแต่แล้งแล้วเนาะ เฮาก็มาเก็บไปสิก็จะได้หลาย ได้หลายเนาะ สวยๆ จักหน่อยก็มาเก็บอีกเนาะ ถ้าว่ามันล้มนี่ มันก็แฮ่งสิได้หลาย นี่ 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 มานี่ลูกนี่ โดย ใส่ลูกใส่ น้องนิวมาขนาด แม่ถือให้ บักหล่าไปเก็บโลด โอ้ย อยากถือเอง นี่ลูก นี่เด้ นี่ นี่ น้องนิวมาขนาดเนาะ มาเก็บมะกอก มาทุกมื้อพี่น้อง เห็นกะต่านี่บ่ได้เนาะ เพราะว่ากะต่าประจำเพิ่น เพิ่นมาเก็บมะกอก ใส่ลูก พี้ พี้ พี้หมากหนึ่งใส่เนาะ นี่เด้ ผู้ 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 ไปเก็บไป นี่หมากหนึ่ง นี่ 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 นี่มาเก็บหมากนี่ก่อนลูกนี่ เก็บ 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 เอ้ย น้องนิวเก่งอีหลี เก็บมะกอก นี่ นี่ลูก นี่ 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 มาเบิ่งเนาะ มื้อนี้น้องนิวสิได้จักหมากเนาะ รอบเช้านี่ นี่ลูกนี่ เด้นี่ โดย ได้แล้ว เก็บไปจนฮอดประมาณ 2 โมง 3 โมงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเริ่ม 3 โมงก็เริ่มงัวมาเด้ลูก โอ้ แม่สิลงไปเอาเองนะ มันมีแก้วนี่เด้ลูก นี่ ลูกเอามังนี่ ลูกเอามังนะ โดย โดย นี่ แม่สิลงไปเอาเองมังนะนี่ มันมีอยู่คุ้มนี่เนาะ น้องนิวเพิ่นอยากลง บ่ลงกะยา มันมีแก้ว แม่ให้ลงไปเอาเองลูก ให้แม่จอกนี่ ไป ใช่แม่ บักหลามาเก็บหยัง เก็บกอกไปเฮ็ดหยัง ไปขายวะลูก ซองเบิ่ง เอ้ย นี่ก็มันก็เคยตก สายบ่มี ตัวนี้เด้ มีบ่ โอ้ ใช่ลูก น้องนิวตาดีอีหลี นี่เห็นแล้วเนาะ นี่หมากหนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่ โดย นี่ลูกตัวนั้นแน่เด้อ นี่เด้ เด้ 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 ผู้ลูก ผู้ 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 นี่ ผู้ นี่ โอ้ย หล่ม หล่ม โอ้ บักหลาเห็น โอ้ ตาดีอีหลี ได้มา แม่ถือให้มา มันหนักมา หนักเลยมา มา แม่ถือมา มา แม่ถือให้มา เมื่อยเลยเนาะพี่น้องวันนี้ ให้แม่อุ้มเลย ไม่ใช่หมากยังบ่ได้เมิดสิลูก สอบเก็บมะกอกก่อนเนาะ มะกอกอันนี้ก็คือบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเอิ้นมะกอกคือกันบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็คือใส่สำหรับตำบักหุ่งบ่ ตำแจ่วบ่ แล้วก็ใส่แบบใส่แทนส้มบักนาวเนาะ มันจะออกหวานๆ ส้มๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบกลิ่นเฉพาะของมะกอกเนาะ ก็ตำใส่บักหุ่งนี่แซ่บเลย นี่ได้หมากหนึ่ง ไหนบ่ลูก โอ้ นี่เด้ นี่บอนเพิ่นนี่ลูกนี่ อ้าว บักหลาตาดีอีหลีนี่แม่ว่ะ โดยลูก ว่าเอาได้บ่ แตกก็เอาลูก เก่งหมากหนึ่ง มึงแม่เขาไปเอาเองนี่มันน้ำ นี่หมากหนึ่ง หนักบ่ เก็บ เก็บนั่นแหละ โดย หนักเลยเพิ่นว่า ได้แล้ว นี่ลูก นี่หมากหนึ่งนี่ <laughs> แม่มาเอาหมากนี้อีก มาเอาหมากนี้ โอ้ย หมากนั่นแหละ โอ้ เก่ง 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 ให้กัน ให้กัน โอ้ ถือใส่โคงเนี่ย มาโคงหนักบ่ลูก หนักแล้ว หนักก่อน หนักก่อน สูงสูงเลยพี่น้อง แล้วก็หมากกระดกอยู่ ใบหันบ่เหลือเลยเนาะ แต่เก่าใบก็คือเอามากินกับแบบก้อยปูก้อยปลาเนาะ มากินกับลาบไปสิกระแสบเนาะ ใบมะกอก นี่ นี่ นี่ขี้ดินนี่ลูก นี่ ถ้าเป็นยามลมนี่เก็บหลายเนาะพี่น้อง อันนี้คือมันบ่ลมกะแบบว่าถ้ามันสุกเองมันจั่งหล่น ถ้าแบบว่ายามมันลมมันกะแบบสุกแหน่บ่สุกแหน่มันกะหล่นเนาะ ใช่ กอกนี่ใช่ลูก เห็นนี่ใช่ อยู่ปุ้น บ่แม่นนะลูกอันน่ะ บ่แม่นนะ มีกกเดียวนี่แหละลูก <laughs> เพิ่นว่าไปเก็บกกนั่นอีกเนาะ กกใดอีก <laughs> โดย บ่มีดอกลูก กกเดียวนี่แหละ กกเดียวนี่แหละ กอกรอบแรกของเฮาเนาะพี่น้อง รอบเช้าจะได้หลายกว่า ถ้าเป็นตอนสวยก็ได้อยู่เทื่อละประมาณเจ็ดแปดหมากเนาะ เก็บมะกอกนี่ เดี๋ยวได้ <laughs> กำลังว่าสิเมือเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ยินเสียงมะกอกตก ฮะ กอกตกนี่ใช่ <laughs> เพิ่นได้ยินเสียงมะกอกตก ฟ้าวแล่นเนาะ นี่ใช่ลูก ตกหว่างใด เวลาเห็นบ่ นี่ใช่ ตกหว่างใด ยังตกหว่างใดเนาะ ซอกอีกบัดนี้ ได้ยินแต่เสียง ใช่ลูก หนักบ่ปู หนักแฮง โอ้ย มา ใช่ ใช่ สิเมือตกมาอีกแล้วปุ๊ หมากหนึ่ง ใช่ลูก มาเมือบัดนี้ ยัง อู้ ไม่เลย เมื่อยบ่ แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เก็บงวดเช้า ถ้าเบิ่งงวดเที่ยงเนาะว่าสิได้จักหมาก ได้หลายบ่มื้อนี้ <laughs> มะกอกก็คือเนาะพี่น้อง ใส่ได้ทุกเมนูเนาะ บ่จะว่าจะเป็นตำเป็นหยัง หรือว่ากินละๆ ก็แซ่บเนาะ แกะกิน มันสุกแล้วมันก็แบบส้มๆ หวานๆ กินกับแจ่วกับหยังซี้เนาะ ก็แซ่บ อันนี้ก็แม่มิวก็สิเอาไปใส่กับต้มมื้อวานนี่เนาะ แล้วก็ตอนเที่ยงก็ให้พ่อน้องนิวเอาไปส่งให้แม่ค้าเนาะ แม่ค้าร้านส้มตำที่เฮาเคยไปส่งหมากหุ่งให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ไปมื้อก่อนเพิ่นก็ให้ 5,000 5,000 ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่าปะไว้ก็มีแต่งัวแบบแบะกินซื่อๆ เนาะ เสียดายมัน ส่วนในถุงยางนี่แม่นเก็บไว้เมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง ตอนค่ำ วันนี้ก็สิเอามารวมกัน น้องนิวไปเอาอีกเลยเนาะพี่น้อง รอบนี้ได้หลาย ปกติคันเยื่องเก็บ ซีมเบิ่งดู รวมกันมื้อนี้เนาะ จักสิได้หลายไปได้ไปส่งก่อน <laughs> ได้เท่าใดก็เอา หรือก็ไปให้งัวกินละล่ะ ป้า เต็มถุงมัน ใส่ถุงให้นิสาไปหล่อขายดีบ่ ส่งมะกอกกับส่งไข่เนาะบัดนี้ มื้อนี้ได้สองแตะ วันจักแตะก่อน เป็นสามมื้อนี้บ่ มีไข่ กอกถุงหนึ่ง แล้วก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง ตอนบ่ายๆ แม่น้องนิวก็ว่าสิไปเก็บมาเติมอีก แต่ว่าพอดียังกล่อมน้องนิวอยู่ น้องเนยอยู่เนาะ แล้วก็พ่อน้องนิวก็บ่อยู่เนาะ บ่มีผู้อยู่นำลูกแหละ พอดีได้ยินเสียงงัวฮ้องเนาะ ว่าสิออกไปเก็บ บัดลูกนอน ผัดว่าเห็นงัวกินอยู่แล้ว แม่น้องนิวก็เลยบ่ได้ไปเก็บเนาะ มื้อนี้สรุปก็คือมื้อนี้ได้แต่ส่ำนั่นเนาะพี่น้อง ใส่ได้ถุงหนึ่งเนาะ ก็ให้พ่อน้องนิวไปส่ง แล้วก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะ ถ้าฟังเบิ่งแม่มาตอนแลงเนาะพี่น้อง ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะพี่น้องที่พาน้องนิวเฮ็ดเนาะ เพราะว่ายั่วเพิ่นเนาะ ถ้าว่าเพิ่นอยู่แต่ในเฮือนมันก็สิแอบเนาะ กะยั่วให้น้องพาไปเก็บ ยั่วน้องนิวไปเก็บมะกอกเนาะ ให้เพิ่นม่วน ให้เพิ่นได้หลิ้นได้อิหยังเนาะพี่น้อง แล้วกะเก็บได้เงินพร้อมเนาะ มาหยอดกระปุกเนาะ หยอดโตหมูเพิ่น กะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง แม่น้องนิวกะสิจบไว้ส่ำนี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี